ครับสวัสดีครับ ต้อนรับคุณเข้าสู่ริมทาง Channel นะครับ กับผมสกลวัฒน์เล่าข่าวกับกาแฟดำในช่วงยามเช้า กลับมาเจอเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่วงของวันหยุดวันเสาร์ วันนี้วันเสาร์ที่ สิบเก้า ละ นะครับ ผ่านมาครึ่งทางของเดือนใหม่ เวลาผ่านไปค่อนข้างรวดเร็วนะครับ แน่นอนนะครับ บางที ในแต่ละวันเราก็มาสรุปเรื่องของการทำงานของเรา ที่ผ่านมานะ ต้องยอมรับอย่างครับว่า ประสิทธิภาพในการทำงาน ผลของงาน มันไม่สามารถเป็นไปอย่างที่คาดหวังใดๆได้เลย ในช่วงของปีนี้และก็นะครับกำลังถูกลากยาวไปอย่างนี้นะครับ การทำธุรกิจ ต้องเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆหลายๆคนที่ทำธุรกิจกันมากๆนะครับ ยิ่งอย่างมาตรการเรื่องของรัฐบาลที่ออกมาขยายเวลาอีกประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันหลายคนก็ตกใจ ว่า แล้วจะอยู่ยังไง นะครับบางคนที่กู้หนี้ยืมสินมาประกอบธุรกิจ นะครับซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยต้องยอมรับว่ามันมีปัญหา อัตราดอกเบี้ยที่ต้องชำระนะครับเรื่องของเงินต้นที่ต้องแบ่งชำระ นะครับการประนีประนอมไม่ได้ไม่ได้ช่วยอะไรมากนะครับภาครัฐเหมือนจะช่วยประนีประนอมแต่จริงๆแล้ว เรียกไปเพื่อให้รู้ว่าดอกเบี้ยก็นะครับเหมือนเหมือนถูกขยายเวลาออกไป ส่วนสถาบันธนาคารต่างๆที่ปล่อยกู้นะครับไปจำนวนมากที่ผ่านมานะครับก็เหมือนจะช่วยลูกค้าแต่จริงๆแล้วซ่อนนะครับวาระแฝง อย่างกรณีลูกค้าที่กู้ไปจำนวนมากในการลงทุนในภาคอุตสาหกรรมบ้าง เอส เอ็ม อี บ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับเขาก็ นะครับมีเคสที่น่าสนใจก็คือว่าทางผู้ประกอบการก็ร้องเรียนมาว่าเออช่วยดูตรงนี้ฝากข่าวประชาสัมพันธ์หน่อยทางสถาบันการเงินเนี่ย นะครับเรียกเขาไปเจรจา เจรจาปล่อยกู้ให้เพิ่ม นะครับเพิ่มจากวงเงินเดิม ดูเหมือนมันจะดีนะครับในอัตราดอกเบี้ยที่ถูกกว่าแต่ แต่ นะครับคุณต้องเคลียร์ <coughs> วงเงินเดิมที่มีอยู่ คืนมาก่อน คืนมาก่อน ด้วยความรู้สึกว่าผู้ประกอบการเขาก็เหมือนกับ ฟังจากคำพูดแล้วก็ดูจากสีหน้าสีตาไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการหรือผู้พิจารณาวงเงินสินเชื่อ เขาพูดแล้วก็น่าเชื่อได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็ไปกู้ กู้เงินจาก นะครับ สถานที่ที่หนึ่งนะซึ่งซึ่งจริงๆแล้ว มันก็คิดอัตราดอกเบี้ยอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับกู้มาเพื่อชำระโดยหวังว่าทางธนาคารจะปล่อยกู้เขา ให้สองเท่าสามเท่าอย่างที่พูด ปรากฏว่า มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับเพราะว่า นะครับเมื่อชำระไปเสร็จ ธนาคารก็ได้แจ้งเป็นจดหมายน้อย มาอย่างผู้ประกอบการว่า จากการที่ได้ตรวจสอบ การประกอบการของท่านนั้นทางธนาคาร ขอ อนุญาตยุติการปล่อยกู้ดังกล่าว เกิดอะไรขึ้นครับ เสร็จเรียบร้อย เรียบร้อยครับ บางรายรับไม่ได้ก็ฆ่าตัวตายไป นะกระโดดเจ้าพระยาเป็นเรื่องง่ายนะฮะ บางรายที่ นะครับ มีภาระที่จะต้องเลี้ยงดู ลูกน้องจำนวนมากนะครับเลี้ยงดูครอบครัว ถึงขนาด ฆ่าตัวตายหลายวิธีทั้งเตาถ่านลมควันในรถนะครับปืนยิงตายหมด นี่มันคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆในบ้านเราและก็ นะเมื่อวานก็ได้คุยกันอีก นะครับว่าผู้ประกอบการตอนนี้ ร้องกระงมไปทั่ว และจะทำยังไงกันต่อนี่คือสิ่งที่ ที่เขาเอง เขาไม่รู้จะไปร้องกับใคร เขาไม่รู้จะไปร้องกับใคร ซึ่งเราก็เข้าใจและเห็นอกเห็นใจกันนะครับว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดีเราถึงจะได้ช่วยเขาอย่างแรกเลยก็คือกระตุ้นเตือนภัยจิตสำนึกของผู้นำประเทศ อย่าไปหวังพึ่งทางส่วนของเจ้ากระทรวงใดกระทรวงหนึ่ง นะเขาไม่ทำงานกันแล้วครับชั่วโมงนี้ เขาไม่ทำงานกันแล้วครับตอนนี้เขาเตรียมอย่างเดียวคือเตรียมที่จะ เตรียมการเลือกตั้ง เตรียมที่จะเอาวัคซีนไปหาเสียง เตรียมที่จะเอางบประมาณที่ นะครับร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย เพิ่มเติมเป็นกรณีกู้ฉุกเฉินเอามาจัดสรรลงเพื่อเตรียมการเลือกตั้งครับ เมื่อวานก็ประชุมกัน นะพปชรฮะประชุมกันแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารใหม่นะในว่าจะเข้าไปควบคุมเบ็ดเสร็จ นะครับกับทุกพื้นที่ไม่เว้นแม้กระทั่งที่ภาคใต้ ประชาชนไม่ได้สนใจหรอกครับ เชิญตามสบายฮะ แต่จำไว้อย่างว่าประชาชนมองและดูอยู่ว่าคุณทำอะไรเขาไม่ได้ดีใจกับสิ่งที่คุณเอาเงินมาเติมใส่ในกระบอกไม้ไผ่เหมือนเลี้ยงไก่ในกระบอกไม้ไผ่ นะครับให้กินให้โตอยู่เท่านั้นแล้วก็เอาไปต้มยำทำแกง สมองคนไทยก็มีอยู่ประมาณนี้เท่านี้จริงๆนะฮะ ข่าวคราวในช่วงวันหยุดไม่อยากไปซีเรียสอะไรเยอะนะครับแบบผมก็อยากสบายๆเพราะว่าจริงๆแล้วพยายามดูว่าที่ไหนที่เขามีแหล่ง ท่องเที่ยวนะครับมีแหล่งถ่ายภาพสวยๆก็อยากจะ แนะนำไปกันเนาะแต่ตอนนี้เนี่ยมันมีเยอะมากๆเลยนะครับแหล่งที่เที่ยวกันเนี่ยนะครับผมเคยไปที่ ผมไปที่ที่หัวหินที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ยังชอบนะครับที่ Memory House นะครับที่เป็นแหล่ง ถ่ายภาพดีๆสวยๆก็ถ่ายมาเยอะเหมือนกันนะครับ ก็สวยแล้วก็ประทับใจนะฮะ หรือว่าจะเป็นที่ Wineyard นะเป็นแหล่งผลิตไวน์ชั้นนำ นะครับที่หัวหิน บรรยากาศดีมากนะครับเสียดายครับ ว่าช่วงนี้จริงๆแล้วเนี่ยผู้คนมันเครียดขนาดนี้น่าจะไปได้ละปลดล็อกซะนะครับแล้วก็ให้เขาไปเที่ยวกันนะครับ นะฮะตอนนี้สายการบินก็ล็อก เที่ยวหนึ่งเขาบอกว่ามีขึ้นเครื่องไป ไปต่างประเทศเนี่ยเที่ยวเที่ยวหนึ่งเนี่ยประมาณไม่เกิน ยี่สิบถึงสามสิบ คน ไม่รู้จะทำไงเที่ยวก็ไม่มีความสุข นะครับเที่ยวก็มีความสุขเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าร้านรวงต่างๆที่อยู่ ในจุดที่น่าจะได้เที่ยวเนี่ยเขาปิดกัน ทราบข่าวว่าตอนนี้จะมีการผ่อนปลนนะครับหลังจากที่ที่ได้ติดตามข่าวผ่อนปลน หลายๆมาตรการจะถูกการปลดล็อก ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีครับเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าสบค นะครับไม่ ไม่กระทำตัวเหมือนกับเป็นคนที่ ทำตามคำสั่งของใครบางคนเนี่ย คุณช่วยผู้ประกอบการดีกว่าไหมครับคิด ในการทำอะไรสักอย่างทำให้ประเทศชาติของเราเนี่ย ไปให้ได้ครับช่วยหน่อยนะครับปลดล็อก เหมือนเรือจะออกจากฝั่งแล้วไม่ไม่เอาโซ่ออกมันก็ออกไม่ได้ นะ จับคนขังคุก เหมือนขังคุกอยู่ตอนเนี้ย ตามห้องตามบ้านตามผับอะไรต่างๆเนี่ย ขังคุกเลยนะครับผมเรียกว่าขังคุกเลยจองจำ ให้คุณไม่ต้องเดินทางไปไหนไปเที่ยวไปเที่ยวอะไรไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปกัน ฝากผู้เกี่ยวข้องไปพิจารณาหน่อยนะครับ เรื่องของประเด็นข่าววันนี้ก็พยายามจะลดโทนลงให้มันมีความรู้สึกว่ามันเบาๆนะครับแล้วเราจะมีสกู๊ปในเรื่องของ จอมพลป.พิบูลสงครามมาเล่าสู่กันฟังหน่อยนะครับสรชลภาคสองส่งเรือหลวงราวีพร้อมกำลังพลปฏิบัติการกู้ปะการังเกาะโลซิน นะ โลซินนะร่วมร่วมกับกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง นะครับอันนี้ก็เป็นภารกิจนะครับที่เขาต้องทำนะโควิดวันนี้เนี่ยนะครับวันที่สิบเก้าพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ สามพันหกร้อยหกสิบเจ็ด สื่อเสนอแต่สื่อไม่เคยตรวจสอบย้อนเหมือนกัน นะครับว่าไอ้คลัสเตอร์หรือว่าผู้ที่ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยมันจริงเหรอที่ไหนบ้าง นะครับจำนวนอย่างนั้นจริงเหรอเพิ่มเนี่ย สามพันหกร้อย ด้วยจริงเหรอครับ มันเป็นวาทกรรมประจำวันหรือเปล่าครับตายเพิ่มสามสิบสองศพ เหนื่อยครับ ได้ยินอย่างนี้แล้วเหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย วันนี้นะครับสภาพอากาศโดยทั่วไปในทั่วไทยมีฝนนะครับตกน้อยลง ภาคกลางนั้นจะร้อนสุดสามสิบแปดองศานะครับแถวชายฝั่งก็ให้ระมัดระวังเนี่ยมีฝนฟ้าคะนองนะฮะยี่สิบนักเรียนโดนขืนใจแห่จับจิตอาสาหื่นเหยื่ออื้อห้าสิบราย นะครับ ก็ นะครับแถวสายไหมครับนะตอนนี้ก็เป็น เหตุที่เกิดขึ้นนะฮะทลายเว็บพนันบอลนะครับบอลยูโรปูพรมค้นสี่จุดรวบเจ็ดผู้ต้องหาเงินหมุนสองร้อยล้าน นะครับก็เป็นเหยื่อไปนะครับพวกนี้ จริงๆแล้วมันก็ทำกันมานานแล้วครับเบื้องหลังจริงๆแล้วก็ ไม่ใช่ประชาชนทั่วไปจะทำเขาก็มี มีจัดการอะไรบางอย่างกันเป็นเป็นข้างหลังนะฮะ จับมังกรจีนปล่อยเงินกู้ในแอปมือถือตามทวงลูกค้าขู่ ขู่ฆ่านะครับแล้วก็ปรับอ่วม นะมังกรจีนนะครับก็ ก็เยอะ นะครับตอนนี้เนี่ยใคร ผมเคยได้ยินครับมันมีเรื่องของการรูดนะครับบัตรเครดิตแบบออฟไลน์ออนไลน์อะไรต่างๆนะฮะซึ่งจริงๆแล้วก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับ บางคนนี่มีมี มีการเอาบัตรหรือว่าเอาวงเงินเนี่ยมาจำนวนมากจากต่างประเทศเอามาทำในเมืองไทย นะครับผม เห็นหลายคนก็โดน จับกลุ่มกันไปก็มากนะครับทั้งออฟไลน์ออนไลน์เท่าที่ทราบมาผมไม่ทราบไม่ทราบข้อมูลอะไรมากมายนะครับ ก็ ชีวิตหนุ่มแสบใช้เฟซกว่า ยี่สิบ บัญชีตุนตุนขายสินค้าออนไลน์ แล้วก็เชิดเงินเหยื่อหนีอันนี้ยังเป็นเหยื่อที่จริงๆแล้วจะว่ากันไปแล้วใน Facebook เองก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับเพราะว่า ตัว Facebook เองก็หารายได้ จากส่วนหนึ่งของนะครับตัว member ของ Facebook นะครับมีการจ่ายค่า ad ค่าอะไรแต่มาอะไรให้วุ่นวายไปหมดนะครับนี่ก็คือนะครับในภาพขายที่เราเราเรารวมๆมาให้ดูแล้วกันครับเพราะว่า เอ่อมัน มันไม่มีอะไรใหม่ในภาพของข่าวนะครับผมก็ไม่อยากเสนออะไรเยอะนะครับเสนอเยอะไปก็เท่านั้นนะครับ กีฬาเมื่อวานนี้เป็นยังไงบ้างครับกีฬากีฬานะครับเมื่อวานนี้ใครได้ดูวอลเลย์บอลของเรา ก็ยอมรับใจของน้องๆเขานะครับใจน้องเขานี่ใช้ได้ใจมันได้ <laughs> ใจมันได้ก็สู้ดีครับสู้ดีนะครับแต่เบลเยียมเนี่ยดูเหมือนเขาจะจัดชุดใหม่ลงเกือบทั้งนั้นมีอยู่ประมาณสักคนสองคนที่ยังเป็นเดิมๆแล้วก็เน้นที่อะไรครับเน้นที่ความสูง โอ้โหความสูงแต่ละคนผมเห็นตบนี่นะครับเหนือบล็อกทั้งนั้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องแก้ก็คือว่า หาน้องใหม่ๆแล้วก็สูงๆเล่นเก่งๆนะครับ defense แบบ ใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยผมผมผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยก็ควรจะพิจารณาเรื่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณและใบและมอบนะครับ โล่เกียรติคุณให้กับน้องๆที่เป็น นักวอลเลย์บอลของไทยที่ไปแข่งอยู่ในขณะนี้เขาทำเพื่อประเทศชาตินะครับไปในนามทีมชาติไทย นะครับไปในนามทีมชาติไทย มันแกร่งได้ประมาณนึงแหละครับ ส่วนร่างกายเราก็กรอบไปตาม ตามประสบการณ์ตามชีวิตที่ผ่านมาเล่นมาไม่รู้เท่าไหร่ สังเกตดูแต่ละคนก็ล้าตอนนี้ที่ที่ความรู้สึกก็คือว่าเหมือน อยู่ได้เพราะประสบการณ์จริงๆนะครับร่างกายก็เริ่ม เริ่มที่จะอ้วนแล้วเนาะนะครับพูดถึงน้องๆอย่าโกรธกันเริ่มอ้วนละเริ่มอะไรละนะครับคนที่รักษาสภาพได้ดีก็ ก็ไม่ใช่ว่าจะยืนสภาพได้เพราะว่ามันก็ ล้านะครับยิ่งสู้กับทีมที่ เขาเป็นทีมใหม่ๆ แล้วกระกระหายในชัยชนะมันก็เป็นไปตามนั้นแต่เราชนะเยอรมันได้นี่ก็ไม่ถือว่าเจ๋งนะฮะที่ผ่านมานะครับไม่เป็นไรครับลุ้นกันต่อไปนะครับลุ้นกันต่อไปนะครับยังยังอีกยาวไกลครับยังยาวไกล นะ ก็ ฟุตบอลยูโรก็กำลังสนุกสนานกันขณะนี้นะฮะ กำลังสนุกสนานเลยนะครับ แต่ด้านกีฬา ฟันเกานะครับ comeback ในรอบห้าปีคุมทีมลีกรองดัชในเกมการกุศล หลุยฟันเกาครับหลุยฟันเกานะฮะ อ่ะแล้วนะครับนี่ก็คือ ภาพรวมของกีฬาในวันนี้ในประมาณสักเที่ยงเนี่ยนะครับเดี๋ยวก็จะมีคอนโซลเรซัปโปโรนะครับใครที่เป็นแฟนบอลของเจธนาทิพย์ก็ เตรียมติดตามชมได้นะครับนะครับถ่ายทอดทาง YouTube เรานี่แหละนะครับ พูดถึงเจ การเป็นนักบอลอาชีพนะครับ มัน มันจะต่างกับคำว่า social man นะครับ คือเรียกว่า soccer fever อย่างเจเนี่ย นะครับเขาเป็นคนของประชาชนญี่ปุ่น ของคนไทย นะครับแต่ความเป็นมืออาชีพของเจนี่ก็ต้องยอมรับอยู่อย่างว่าเขา เขาน่าจะเดินทางมาถึงช่วงที่พีคที่สุดละ นะครับตอนนี้ล่วงละ เพราะว่า มันมันจะเป็นรูปแบบของ soccer social นะครับที่ ไปต่อมากกว่านี้ก็ไม่ได้ละเพราะร่างกายเขา ต้องยอมรับเวลาเขาลงสนามนี่มันฮือฮาเลยครับ speed เร็ววิ่งเนี่ยโหจวดจ้า แรงปะทะเวลาปะทะอัดเต็ม เพราะฉะนั้น แข้งขากระดูกกล้ามเนื้อ ถ้าไม่ได้รับการฟื้นฟูหรือว่าบ่มให้มันสุกงอมได้ที่มันจะไปไม่ได้ละ นะครับอาจจะเป็นการถึงช่วงสุดท้ายของเจก็ได้นะครับ โดยไหวด้วยอะไรต่างๆนานาแรงปะทะกล้ามเนื้อกระดูกมันไม่เหมือนอย่างอื่น นะครับผมมีมีมีหลานที่เป็นนักฟุตบอลทีมทีมชาติเหมือนกันนะครับก็ ต้องเรียนว่า แกร่งได้แต่ว่า ยืนระยะยาว มีปัญหากระดูกมีปัญหานะครับเวลาเขาทดสอบเนี่ยตอนตอนที่จะเข้าทีมชาติหรืออะไรต่างๆหรือว่าจะเป็นทีมไหนก็แล้วแต่นะครับเขาจะมีการตรวจสอบโดยใช้ค่ามวลกล้ามเนื้อค่ากระดูก ตรวจสอบ ว่าไหวไหมไปได้เปล่าอะไรอย่างนี้นะครับเขาจะมีอย่างนั้น แต่ว่า นะครับ หลังจากระยะหนึ่งเมื่อผ่านไปประมาณสักห้าปีขึ้นไป มวลกล้ามเนื้อกระดูก มันจะเริ่มลดน้อยถอยลง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เป็นหนทางหนึ่งที่คำตอบว่า วันนี้ทำไมนักฟุตบอลบางคน เออแต่ก็แปลกผมพูดเรื่องนี้ผมก็อยากให้ความรู้สึกที่ดีว่า มีนักบอลคนหนึ่งก็คือคริสเตียโนโรนัลโด เชื่อไหมครับว่าเราไปดูหลังบ้านเขาไปดูวิธีการหลังจากที่เขาเล่น ฟุตบอลในแต่ละแมตช์ นะครับ เขา เขา maintain ดูแลตัวเองเนี่ยสุดยอดแหละฮะนะครับทั้งกล้ามเนื้อทั้งกระดูกเขามีฟิตเนสนะครับของเขาภายในบ้านเป็น private เลย เล่นอยู่คนเดียวนั่นแหละครับคือเล่นหนักๆ บ้าพลังมากนะครับกล้ามเนื้อ เป็นผู้ชายที่แกร่งที่สุด ในแง่ของทั้ง speed กระดูกกล้ามเนื้อระบบหายใจระบบหัวใจ เลือด ค่าต่างๆมันดู peak หมดดูดีมาก นะครับโดยหมอที่ทำการตรวจวัดเนี่ยนะครับ ก่อนลงแข่งทีมชาติโปรตุเกสเนี่ยเขาก็จะตรวจสอบพวกนี้ปรากฏว่าเขาแกร่งมากนะครับคริสเตียโนโรนัลโดสุดยอด ต้องให้เขา นะครับซึ่ง ในในการที่เขาทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันทำไปสุด สุดโต่งและดีที่สุดเนี่ยนะครับมันก็จะส่งผลดีต่อการดำรงชีวิต ในภาพของเขาณเวลานี้กับครอบครัวนะครับมีการเปิดโรงแรม โรงแรมของตัวเองนะครับรู้สึกว่าจะเปิดที่ใจกลางกรุงสเปน มาดริดหรือเปล่านะครับเท่าที่ผมผม ผมตามจำได้นะฮะแต่ผมชมชมเลยว่าคริสเตียโน่เนี่ย เขาผ่านมาตั้งแต่สมัยเป็นวัยรุ่นนะครับที่สมัยที่ เล่นให้กับทางนะครับทีมทีมหนึ่งนะครับที่โปรตุเกส นะแล้วก็ ก็จะมีเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันครับ นำตัวมาทดสอบที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นะครับและตั้งแต่ปีนั้นเป็นต้นมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เริ่ม นำคริสเตียโนเข้าสู่ทีมเยาวชน นะครับกลั่นกรองความสมบูรณ์เสร็จพาเข้าเล่นทีมชุดใหญ่ นะครับคว้าแชมป์อย่างมากมาย จนป่านนี้เขาก็เป็นลูกรักของ เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน เป็นลูกรัก เพราะว่าเขาไม่เคยทำให้ผิดหวังแม้แต่แมตช์เดียวเขาเป็นคนที่กระหายในชัยชนะ เขาเป็นคนที่มีน้ำใจนักกีฬา เขาเป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับผู้ด้อยโอกาสทั้งหมดเขามีมูลนิธิ นอกเหนือจากโรงแรมแล้วเขามีมูลนิธิด้วยนี่คือนักฟุตบอลในตัวอย่าง ซึ่งจะเทียบกับ นักฟุตบอลคนอื่นแทบไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเขามีเป้าหมายชัดเจนมากเขามีเป้าหมายชัดเจนมากต้องนิยมชมชอบเรื่องนี้ นะฮะ ก็ วันนี้ คุยกัน วันเสาร์ นะครับ สิบเก้า มิถุนายน สิ่งหนึ่งที่ ที่เราเองเราพยายามที่บอกกับตัวเองเสมอว่าประคับประคองตัวเองไปให้ได้ นะครับถึงแม้วันนี้เนี่ยการบริหารรายได้นี่ลำบาก นะครับไม่มีอะไรที่สามารถทำแล้วประสบความสำเร็จได้เลยนะภาวะอย่างนี้ ผู้ประกอบการผู้ประกอบการอย่างจริงผมเองผมเป็นคนที่สนใจเรื่องงานก่อสร้างผมก็ว่าไปไม่ได้ละติด การประมูลงานในแต่ละครั้ง เมื่อวานถาม นะครับ บริษัทจีนอยู่ที่หนึ่ง ไปประมูลงานมา ที่การกีฬาแห่งประเทศไทย นะครับซึ่งแน่นอนนะฮะการประมูลก็คือการแข่งขันการแข่งขันใครเสนอราคาต่ำสุดคนนั้นก็ได้ไปแต่แน่ๆก็คือว่า มันเกิดปัญหาเกิดขึ้นว่าในแบบและ บี โอ คิว ที่ออกมาในช่วงนี้มันทำอะไรไม่ได้ครับ เหล็กราคาไปแล้วนะครับ เหล็กราคาไปแล้ว ใครที่เซ็นงานหรือว่าประมูลงานช่วงนี้เนี่ย เอาใจว่าไม่ได้ เจ๊งตั้งแต่วันที่คุณได้รับชัยชนะในการประมูลละอันนี้ต้องพูดกันจริงๆ พูดกันแบบ สงสารผู้รับเหมานะครับ และผู้รับเหมารายย่อยก็เตรียมที่จะกระโดดเข้ามาเพื่อรับงาน หลังจากที่เขาประมูลแล้วโดนไปอีกเท่าไหร่ บริหารดีๆนะครับผมบอกก่อน นะครับวันนี้ก็คุยกันเบาๆแบบนี้นะครับคร่าวๆมีอะไรก็นะครับเราจะคุยกันทุกๆวันอย่างเงี้ยทุกเช้าก่อนไปภารกิจอื่นๆนะครับวันนี้ขอให้เดินทางไปหาอะไรอร่อยๆกับครอบครัวรับประทาน นะครับไปหาสถานที่ถ่ายภาพสวยๆ นะครับแล้วก็ มีเวลาก็ไปทำบุญกันบ้าง กรวดน้ำให้กับ นะครับเจ้ากรรมนายเวรในอดีต นะครับแล้วก็ แน่ๆก็คือว่าช่วยนะครับกรวดน้ำให้ใครบางคนที่กำลังทำหน้าที่บริหารประเทศแล้วไปไม่ได้ ติดหล่มอยู่ในขณะนี้ นะครับมีโอกาสมีเวลาก็ไปศาลหลักเมืองเรา นะครับมีโอกาสก็ไปวัดที่มีพระเจ้าตากนะครับ เคยอยู่อาศัย ไปขอไปไหว้ท่าน ขอบุญขอ สิ่งที่ดีๆเข้าสู่ ร่างกายเรานะครับ ก็ฝากกันไว้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวอีกสักช่วงหนึ่งนะครับผมจะมาคุยเรื่องจอมพลป.พิบูลสงครามให้ฟังครับสักครู่ครับ